กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็มีนะครับตัวอย่างครับเรียกว่าแบงค์100 บาทเลิกทาสนะครับที่จะมาให้ข้อมูลกับทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดกันเลยนะครับใบละประมาณ 5,000 นะครับแบงค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ จุดสังเกตนะครับหลักๆเลยนะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับที่จะทำให้มีราคานะครับให้ทุกคนทุกท่านนะครับดู ตามไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับ เมื่อคุณพลิกธนบัตรมาที่ด้านหน้านะครับคุณจะเห็นคำว่าตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นจุดสังเกตจุดแรกเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับคำว่าตัวอย่างตัวเดียวเนี่ย พร้อมกับเลขตองนะครับอย่างเงี้ย คุณขายให้ผมได้ใบละ 3,000 เลยนะครับสาเหตุทำไมต้องมีคำว่าตัวอย่างนะครับเนื่องจากแบงค์ตัวอย่างเนี่ย มันจะเป็นแบงค์หายากนะครับเป็นแบงค์หายากแล้วก็มีการเล่นหากันในตลาดนักสะสม ก็แพงตามสภาพการใช้งานนะครับ สาเหตุที่จะต้องเป็นเลข ตองนะครับเพราะว่า นะครับไอ้ตรงเนี้ย สามารถนะครับเอาเข้าเครื่องพิมพ์นะเพื่อพิมพ์มาให้เป็นคำว่าตัวอย่างได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันจึงต้องมีจุดสังเกต ก็คือต้องเป็นเลขตองมีคำว่าตัวอย่างนะครับแล้วก็ด้านหลัง จะต้องมีเลขกำกับแต่พวกนี้เนี่ยถ้ารู้จักฟอนต์ในพวกคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็ปริ้นออกมาได้นะครับรู้ตำแหน่งรู้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับนอกจากแต่ว่าเราใช้วิธีการดูหลักๆเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยเราจะต้องดูจุดตรงนี้เห็นไหมครับเห็นปลายปากกาผมไหมครับ นี่เลย7414นะครับด้านหลังเมื่อกี้นี้แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบงค์ เลขตองศูนย์แล้วก็มีคำว่าตัวอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ หมวดนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหมวด A นะครับเพราะเป็นหมวดแรกนะครับที่เป็นเลขตองนะครับผม เรามาดูกันดีข้อมูลคร่าวๆนะครับก็เป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับ100 บาท แบบที่15นะครับเรียกกันว่าแบงค์ร้อยเลิกทาสนะครับผมสภาพไม่ผ่านการใช้ใบละ 5,200 บาทนะครับมีซื้อขายในเว็บนะครับลองไปค้นหาดูได้เลยนะครับผม แต่เนื่องจากหายากใช่ไหมครับแล้วก็ขายดีด้วยนะครับซื้อไม่ทันนะครับผมสินค้าหมดนะครับ โอเคนะครับผม เห็นไหม ถ้าใครที่มีเนี่ยสามารถขายผมได้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเอาไปขายต่ออีกทีนึงนะครับได้ราคานะครับผม ก็มาดูคอนเซปต์นะครับคร่าวๆของธนบัตรอันนี้นะครับซึ่งนานๆเนี่ยมันจะหลุดออกมาทีนึงนะครับ แบบที่15นะครับจะออกแบบมาในคอนเซปต์นี้เรียกว่าราชวงศ์จักรีคือมุ่งเน้นการเฉลิมพระเกียรติให้กับพระมหากษัตริย์ไทยในยุคราชวงศ์จักรีนะครับเริ่มนำออกมาใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 นะครับเป็นต้นมา ก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มหาได้ยากเนื่องจากเขาเก็บนะครับผม ธนบัตร100 บาทนะครับ หรือที่เรียกว่าแบงค์ร้อยเลิกทาสนะครับ ถูกประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 5 นะครับ กันยายนปี 2548 และเริ่ม ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยแลก เอามาเก็บสะสมหรือแลกเอาไปใช้ ในวันที่ 21 ตุลานะครับ ปี 2548 เช่นกันนะครับ ธนบัตรด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของ 100 บาทก็คือแบบทั่วๆไปก็คือของรัชกาลที่ 9 นั่นเอง นะครับ ซึ่งพระองค์จะทรงเครื่องแบบจอมทัพอยู่ตรงกลางขวา แล้วก็มีตราสัญลักษณ์พระมหาปรมาภิไธยภปรตรงกลางซ้ายนะครับ แล้วก็มีแถบน้ำเงิน ก็คือเป็นพวก ข้อมูลรายละเอียดที่อยู่ทางหน้าแบงค์ทั้งนั้นเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นในส่วนของรัชกาลที่ 5 นะครับ เลิกทาสนั่นเอง นี่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางเว็บด้วยนะครับ ที่ ทำเว็บขึ้นมาเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ทำการศึกษาแล้วผมก็ได้นำข้อมูลมาให้เพื่อนๆ FC ของผมได้ศึกษาต่อไป ในโอกาสหน้าเนี่ย ผมฝากให้ทุกคนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด แชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในโอกาสหน้าเพื่อผมมาอัพคลิปให้ข้อมูลความรู้หรือประกาศรับซื้อแบงค์ใดๆ ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมนั่นเองนะครับ